รับราชการมากี่ปีแล้วครับ
เป็นพลทหารก็ปี 2528 ผลัดที่ 1 จนถึงวันนี้ก็ 38 ปีครับ
38 ปีผ่านไป มาถึงวันนี้ต้องได้จากบ้านหลังใหญ่ที่แสนจะอบอุ่นทั้งกายและใจ มาวันนี้ต้องได้จากไปสู่วัยเกษียณที่ภาคภูมิ เป็นพลทหารนี่สมัครเข้าไปหรือจับได้ใบแดงครับ
ผมสมัครเป็นสมัคร2 ปีเลยครับ เป็นพลทหารที่พันรมทบ3ตะกอนก็ตอนนี้ก็เป็นพันรมทบ21ครับที่นครราชสีมาครับตั้งแต่เริ่มเป็นพลทหารก็มีแรงดลใจเกี่ยวกับเรื่องตอนนั้นก็มีเรื่องชายแดนรบกันปะทะกันนะครับเพราะบ้านผมอยู่ทางชายแดนจังหวัดหนองคายอำเภอมรวิสัยก็นึกถึงว่าทหารเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมีถ้าไม่มีทหารก็ต้องหมายถึงว่าจะไม่มีกำลังที่ไหนมาป้องกันประเทศผมก็เลยสมัครโดยเป็นสมัคร2
เป็นพลทหาร2 ปี
ปีเดียว
ครับเป็นไปเป็นมายังไงถึงได้มาเป็นนายร้อยวันนี้ครับ
ตอนเป็นพลทหารด้วยความตั้งใจผมปฏิบัติตัวดีมากนะครับเป็นก็เลือกผมเป็นคนแรกเลยครับสมัครผมสมัคร2 ปีแล้วก็ให้ไปสอบก็สอบแข่งขันกันได้กันหลายคนครับผมได้คนที่3เป็นที่1ของกองร้อยครับเข้าเรียนหลักสูตรนักเรียนใน10ที่อำเภอปราณบุรีปี 2530 เขาเรียกว่ารุ่นที่20 ปี 2530 ครับเรียน1 ปีแล้วก็มาบรรจุที่ร8,400จังหวัดเลยครับในช่วงนั้นมันจะมีเหตุการณ์บ้านล้มเกล้าพอบรรจุอยู่ได้3
ครับ
ปีนะครับก็คือตั้งแต่ปี 31 จนถึงปี 33 เนี่ยผมก็ได้ออกปฏิบัติชายแดนครั้งแรกที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับในโครงการภูขัดภูเมี่ยงภูสอยดาวแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของทัพภาคที่2เขาเรียกว่าโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่อำเภอนาแห้วครับ
ไปทำอะไรบ้างครับพี่น้อยครับ
เป็นงานพัฒนาครับก็คือเราจะมีปัญหาเรื่องเขตแดนที่ไม่ชัดเจนก็คือจะเป็นการก่อสร้างหมู่บ้านในเขตนี้ก็จะมีบ้านบ่อวังน้อยแล้วก็บ้านห้วยน้ำผักนะครับของตำบลแสงพาอำเภอนาแห้ว
ครับแล้วย้ายมาอยู่หน่วยนี้ได้ยังไงครับ
หน่วยปิดการบรรจุครับหน่วยรบ 8,400 ตอนนั้นกองทัพบกปิดการบรรจุหลายหน่วยนะครับที่มี4 กองพันผู้บังคับบัญชาก็เลยปรับย้ายให้มาอยู่ใกล้ภูมิลำเนาก็คือที่หน่วยร13,300เพราะบ้านอยู่ทางหนองคายครับ
ครับ
พอมาปั๊บก็มาได้อยู่ได้ไม่นานด้วยผู้บังคับบัญชาเห็นความสามารถในการที่ทำงานก็เอาลงไปอยู่ที่ผานางผาเกิ้งโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ครับโครงการผานางผาเกิ้งเนี่ยเป็นโครงการของสมเด็จพระราชินีท่านในการที่จะส่งเสริมอาชีพให้คนอยู่กับป่าอยู่ด้วยกัน
แล้วมีเหตุการณ์ไหนที่พี่ปฏิบัติราชการสนามที่พี่เสี่ยงที่สุดในชีวิตของพี่ครับ
เหตุการณ์ที่อันตรายที่สุดในตอนนั้นมันจะเป็นปี 2549 ก็คือเหตุการณ์ยิงฐานครับเหตุการณ์ตรงนี้นี่จะรุนแรงมาก
ใครมายิงฐานครับ
กลุ่มแนวร่วมต่างๆนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันครับยิงจากหมู่บ้านเข้ามาแล้วก็เขายิงมาจากในหมู่บ้านครับ
อ๋อครับ
ก็เฉียดคือไม่จงใจจะยิงเราแต่มันยิงขู่เฉยๆเราก็ยิงตอบโต้ไปไม่ได้เพราะมันยิงมาจากในหมู่บ้านแล้วก็จะมีเหตุการณ์วางระเบิดเจอเหตุการณ์ซุ่มด้วยการวางระเบิดหัวสะพานก็เจอหลายเหตุการณ์นะครับก็คือคนอื่นก็ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าผมไม่ได้รับบาดเจ็บก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ
นะครับ
ครับเป็นเหตุการณ์ที่เสี่ยงชีวิตมากที่สุด
ครับตั้งแต่พี่ รับราชการทหารมาจนถึงวันนี้นะครับ เป็นวันภาคภูมิใจสู่วัยเกษียณแล้วนะครับ พี่มีอะไรที่จะฝากน้องๆที่ยังรับราชการทหารอยู่นะครับ ในการใช้ชีวิตไหมครับพี่
ครับตั้งแต่รับราชการมาวันแรกจนถึง วันนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่ปี 2528 ที่เป็นพลทหารจนมาถึงปี 2566 นะครับ สังคมการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ของบ้านเมืองเราก็เปลี่ยนแปลงไปคนละรูปแบบ แต่ว่าสิ่งที่มัน ยึดเหนี่ยวจิตใจจริงๆ คือความมุ่งมั่น ความเอาจริงเอาจังที่จะทำอะไรให้ได้สักอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวแล้วก็ขวนขวายหาความรู้ มีความกระตือรือร้นอยู่ตลอด คือไม่มีความย่อท้อต่ออุปสรรคครับ มีความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรให้ได้สักอย่าง อาจจะไม่ทันที แต่ว่าความสำเร็จก็จะมีในวันต่อไปครับ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นครับ
ครับ